จังหวัดสุโขทัย ประกอบด้วย 9 อำเภอ 86 ตำบล 843 หมู่บ้าน ประชากร 577,866 คน มีผลิตภัณฑ์มวลรวม 48,739 ล้านบาท รายได้ประชากร 80,170 บาทต่อคนต่อปี อาชีพหลักคือเกษตรกรรม สินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าว อ้อยโรงงาน และส้มแม่สิน จังหวัดสุโขทัย นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัด สู่รุ่งอรุณแห่งความสุข เมืองมรดกโลกและอารยธรรม เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์และนวัตกรรม โดยกำหนดจุดยืนทางยุทธศาสตร์สุโขทัย เป็นเมืองสามอรุณสามมงกุฎ นำค่านิยมของจังหวัด มุ่งเน้นผลงาน บริการด้วยใจ โปร่งใสให้ตรวจสอบ ตอบสนองยุทธศาสตร์จังหวัด มาเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกัน นำวัฒนธรรมองค์การเป็นแรงผลักดันในการร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยถ่ายทอดวิสัยทัศน์ และแนวทางปฏิบัติ มอบนโยบายไปยังหัวหน้าส่วนราชการ จากนั้นหัวหน้าส่วนราชการถ่ายทอดไปสู่บุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ความหมายของเมืองสามอรุณ สุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของราชอาณาจักรไทย จังหวัดสุโขทัยเป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทยเมื่อกว่า 700 ปีที่แล้ว คำว่าสุโขทัยหมายความว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข อดีตแห่งความรุ่งเรือง เห็นได้จากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างประเทศ สุโขทัยเป็นต้นกำเนิดลายสือไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์ลายสือไทย ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1826 นับมาถึงปัจจุบันได้ 741 ปี ซึ่งชาติไทยได้สะสมความรู้ทั้งทางศิลปะวัฒนธรรมและวิชาการต่างๆ และได้ถ่ายทอดความรู้เหล่านั้นสืบต่อกันมา สุโขทัยเป็นต้นกำเนิดประเพณีลอยกระทง นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงขึ้นครั้งแรก ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช แต่เดิมเรียกว่าพิธีจองเปรียง ลอยเทียนประทีป และนางนพมาศได้นำดอกโคทม ซึ่งเป็นดอกบัวที่บานเฉพาะวันเพ็ญเดือน 12 มาใช้ใส่เทียนประทีป โดยจังหวัดสุโขทัยได้รื้อฟื้นการจัดงานประเพณีลอยกระทงมาตั้งแต่ปี 2520 ภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยจัดกิจกรรมนี้เมื่อ 700 ปีที่แล้ว เมืองสามมงกุฎหมายถึง สุโขทัยได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นเมืองมรดกโลก จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 15 ณ กรุงคาเทส ประเทศตุนิเซีย ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย และกำแพงเพชร เป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2534 นับเป็นมรดกโลกตามบัญชีในลำดับที่ 574 เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์สาขาด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน จังหวัดสุโขทัยได้รับการขึ้นทะเบียนจากเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน เมื่อปี 2562 โดยสุโขทัยมีมรดกทางศิลปะและหัตถกรรมดั้งเดิม และเป็นศูนย์กลางการผลิตช่างฝีมือกว่า 1,300 คน เช่น ผ้าทอ เครื่องประดับทองและเงิน เซรามิก และเครื่องสังคโลก ซึ่งสะท้อนถึงภูมิปัญญาโบราณของสุโขทัย เมืองแห่งการเรียนรู้ระดับโลก สถาบันการเรียนรู้ตลอดชีวิตขององค์การยูเนสโก ได้ประกาศรับรองให้จังหวัดสุโขทัยเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโก เมื่อปี 2565 ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ผู้บริหารของจังหวัดมีทิศทางการนำองค์การที่ชัดเจน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ถ่ายทอดแนวทางการขับเคลื่อนระดับนโยบาย ร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่าย และมีการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการพัฒนาจังหวัด ให้สอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ และสื่อสารไปสู่การปฏิบัติในทุกระดับ ผ่านช่องทางการสื่อสารแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ผู้บริหารจังหวัดสุโขทัยเป็นต้นแบบที่ดี และเป็นผู้นำในการปฏิบัติตามวัฒนธรรมองค์การ ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนให้มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อประโยชน์ในการพัฒนางานและการให้บริการแก่ประชาชน